เรามาเห็นซาราดะสามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ในมังงะนี่เราก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเว้ยพวกตัวละครในโบรูโตะนี่มันเปิดเนตรเดี๋ยวมันทำอะไรได้ง่ายจังว่ามันผิดกับรุ่นพ่อวะซาสึเกะกว่าจะมันจะเปิดเนตรได้คุณดูดิมันใช้เวลาหลายตอนมากเลยนะกว่าจะใช้เนตรวงแหวนได้เป็นไอ้สามวงกลมอ่ะกว่าจะได้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเนี่ยก็ถือว่าใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามพอสมควรนะแล้วต่างกับรุ่นลูกอ่ะรุ่นลูกที่แบบไอ้เหี้ยพ่อคะไม่ได้นะคะโบรูโตะเขาไม่ได้เป็นคนเลวเขาเป็นคนดีนะคะทุกอย่างมันถูกเปลี่ยนแปลงไปเพราะต้องเชื่อหนูนะคะเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยลูกเปิดเนตรได้เพราะผู้ชายไอ้เหี้ยแค่นี้จริง what the fuck เนี่ยคือการเปิดเนตรมันโคตรง่ายเลยเว้ยผมก็เลยคิดว่าการที่ซาราดะมันจะไต่เต้าเนตรตัวเองให้กลายเป็นเนตรแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาชั่วนิรันดร์ได้เนี่ยมันซาสึเกะเนี่ยตอนที่ซาสึเกะเบิกเนตรแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาชั่วนิรันดร์ได้เนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยซาสึเกะมันขอให้โอบิโตะเนี่ยเอาตาของอิทาจิมาใส่ให้พระไปที่ซาราดะซาราดะโอเคแหละมันเบิกเนตรแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้แล้วทำไงให้กลายเป็นชั่วนิรันดร์เอาตาพ่อมันเหรอแล้วพ่อมันยังอยู่ตาเดียวแล้วกูนี่กูก็เลยคิดว่ามึงจะทำไงว่าอ๋อหรือว่าไปเอาตาของไอเด็กนั่นเหรอที่ว่าไอที่เป็นอุจิวะเทียมมันเหรอก็เลยไปเอะใจอยู่จุดนึงก็คือความสามารถของอิทาจิกับซาสึเกะมันจะเป็นเทวิสุริยาใช่ไหมแต่ซาราดะเนี่ยความสามารถแม่งเป็นคามุยแม่งไปคล้ายกับโอบิโตะกับคากาชิเฉยแล้วเว้ยอาจารย์คุณเขียวก็อาจจะคิดว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อิทาจิเทวีสุริยาแล้วซาสึเกะเทวีสุริยาแล้วมาลุเทวีสุริยาอีกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันซ้ำกันให้เอาอย่างนี้แล้วกันเอาความสามารถของคากาชิมาให้ซาราดะใช้ก็แล้วกัน What the fuck
What the fuck ผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมรุ่นลูกมันเก่งเกินอย่างวะเก่งแบบมันไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเยอะเหมือนรุ่นพ่อก็อย่างว่านะครับคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราแค่หยิบตัวละครนี้มาพูดเซลเล่นๆขำๆกันนะเอามาคุยกันสนุกคลายเครียดเฉยๆไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะ